เรามีฟีเจอร์เด็ดๆของ LINE Official Account ที่อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนเอาไปปรับใช้สำหรับธุรกิจค้าขายกันค่ะ สำหรับธุรกิจค้าขายนะคะไม่ว่าจะเป็นการค้าปลีกค้าส่งหรือว่าขายสินค้าอะไรก็ตามแต่เนี่ยสิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือการสื่อสารกับลูกค้าค่ะเพราะปัจจุบันนี้นะคะเราอยู่ในยุคที่ Social Commerce กำลังเติบโต Social Commerce นะคะมันคือคำสองคำที่มารวมกันค่ะโซเชียลเนี่ยก็คือโซเชียลมีเดียนะคะส่วน Commerce ก็คือการซื้อขายนั่นเองปัจจุบันนี้ Social Commerce หรือว่าการซื้อขายผ่านทางโซเชียลนั้นได้รับความนิยมสูงมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยของเราเพราะฉะนั้นนะคะการที่เราใช้ LINE Official Account นะคะเป็นเครื่องมือหนึ่งในการสนับสนุน Social Commerce เนี่ยจะช่วยทำให้ธุรกิจของเราเติบโตได้มากยิ่งขึ้นค่ะซึ่งในวันนี้นะคะเรามีฟีเจอร์เด็ดๆของ LINE Official Account ที่อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนเอาไปปรับใช้สำหรับธุรกิจค้าขายกันค่ะฟีเจอร์แรก Chat Tag Chat Tag เนี่ยเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่เอาไว้ใช้ในการจัดการแชทสำหรับเวลาที่มีคนทักเข้ามาหาเราผ่านทาง LINE Official Account โดยที่เราเนี่ยสามารถสร้าง Chat Tag ได้สูงสุดถึง สองร้อย Chat Tag เลยซึ่งตัว Chat Tag นี้นะคะเราสามารถจะสรรสร้างเป็นข้อความอะไรในนั้นก็ได้ซึ่งถ้าอยากจะใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะลี่แนะนำไอเดียคร่าวๆประมาณนี้เลยค่ะถ้าสมมุติว่าร้านค้าของคุณมีการขายสินค้าหลากหลายประเภทหลากหลายชิ้นนะคะเช่นคุณขายสินค้าแฟชั่นมีรองเท้ามีกระเป๋ามีเสื้อผ้าคุณก็อาจจะสามารถใช้สินค้าประเภทต่างๆของคุณเหล่านี้มาสร้างเป็น Chat Tag แล้วนำ Chat Tag เหล่านี้ไปติดให้กับลูกค้าที่ทักเข้ามาเพื่อซื้อสินค้าเหล่านั้นค่ะถามว่าติดไปแล้วได้อะไรนะคะสิ่งที่เราได้แน่นอนเลยคือเราจะได้รู้ว่าลูกค้าคนนี้ซื้อสินค้าอะไรไปแล้วบ้างและเราอาจจะเอาไปใช้ประโยชน์ในการทำการตลาดต่อได้เช่นเขาเคยซื้อรองเท้าไปแล้วเราอาจจะขายกระเป๋าเข้าไปด้วยนะคะให้มันเข้าคู่กันหรือถ้าเราไม่อยากจะติดตามประเภทสินค้าที่เขาซื้อเนี่ยเราก็ยังสามารถใช้ไอเดียอื่นๆได้ที่มันจะทำให้เกิดประโยชน์ต่อการทำการตลาดของคุณเช่นเราติดตามมูลค่าที่เขาสั่งซื้อนะคะหรือว่าแบ่ง tier ของลูกค้ายกตัวอย่างเช่นนะคะมีลูกค้าคนนึงเนี่ยเป็นลูกค้าขาจรนะคะมาซื้อแล้วก็หายหายไปเราอาจจะติด Chat Tag เป็นคำว่าลูกค้าขาจรนะมาไม่บ่อยลูกค้าคนไหนมาซ้ำๆประจำประจำเป็นลูกค้า วี ไอ พี เราอาจจะติด Chat Tag ด้วยคำว่าลูกค้า วี ไอ พี เพื่อให้เรารู้ว่าลูกค้าคนไหนเนี่ยเป็นลูกค้าที่มาเป็นประจำลูกค้าคนไหนเป็นลูกค้าที่เป็นขาจรลูกค้าขาจรเราอาจจะมีการสื่อสารในวิธีหนึ่งหรือลูกค้าประจำเราอาจจะมีโปรโมชั่นพิเศษให้กับเขาก็ได้นั่นเองค่ะเห็นไหมคะว่า Chat Tag เนี่ยจะทำให้คุณสามารถทำแคมเปญหรือว่าโปรโมชั่นนะคะส่งเสริมการขายได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะฟีเจอร์ถัดมาการ broadcast ค่ะการ broadcast ที่ใครหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆแค่กดแล้วส่งข้อความหาทุกคนแต่ความจริงแล้วนะคะมันสามารถเลือกได้ละเอียดกว่านั้นค่ะฟีเจอร์ broadcast นี้นะคะคุณสามารถเลือกได้นะคะหลักๆสามอย่างเลยส่งอะไรส่งให้ใครส่งเมื่อไหร่นะคะส่งอะไรเนี่ยก็คือการคิดว่าคุณจะเอาคอนเทนต์เอาโปรโมชั่นนะคะหรือข้อมูลข่าวสารอะไรไปส่งให้กับผู้ติดตาม ส่งให้ใครนะคะคุณสามารถเลือกได้ค่ะไม่ได้หมายความว่าส่งให้ใครเนี่ยต้องส่งให้ทุกคนที่อยู่ในบัญชีของคุณนะไม่จำเป็นต้องส่งให้ทุกคนคุณสามารถเลือกระบุคุณสมบัติได้เช่นเลือกระบุคุณสมบัติจากเพศจากช่วงอายุนะคะถามว่าสำคัญอย่างไรไอ้เลือกระบุคุณสมบัติเนี่ยนะคะสำคัญเพราะว่าสมมุตินะคะถ้าธุรกิจของคุณขายสินค้าแฟชั่นเหมือนเดิมเลยมีสินค้าที่แยกประเภทเป็นสินค้าสำหรับผู้ชายสินค้าสำหรับผู้หญิงแน่นอนว่าลูกค้าผู้ชายอาจจะไม่ได้อยากได้รับข่าวสารนะที่เกี่ยวข้องกับแฟชั่นของผู้หญิงก็ได้ทำให้การส่งข้อความไปเนี่ยอาจจะไปรบกวนเขาอีกทั้งยังทำให้คุณเปลืองงบประมาณด้วยนะคะเราก็สามารถเลือกระบุคุณสมบัติได้เลย การเลือกกลุ่มเป้าหมายอีกประเภทหนึ่งนะคะคือการเลือกกลุ่มเป้าหมายจากข้อมูลที่เรามีอยู่ค่ะยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณยังจำฟีเจอร์ที่แล้วได้นะคะการติด chat tag การที่คุณติด chat tag ให้กับลูกค้าเนี่ยคุณสามารถนำกลุ่มลูกค้าที่อยู่ใน chat tag นั้นมาสร้างเป็นกลุ่มเป้าหมายในการ broadcast ได้ถ้ายังจำได้นะคะเราติด chat tag ตามประเภทสินค้าก็ได้ถูกไหมเช่นคนที่ซื้อรองเท้าคนที่ซื้อกระเป๋าคุณก็สามารถเอากลุ่มคนเหล่านั้นมาสร้างเป็นกลุ่มเป้าหมายแล้วยิง broadcast ออกไปได้ยกตัวอย่างสถานการณ์นะคะเช่นคุณสร้างกลุ่มเป้าหมายเป็นคนที่เคยซื้อรองเท้าไปแล้วคุณอาจจะมาทำคอนเทนต์นะคะสื่อสารเป็นโปรโมชั่นที่ลดราคากระเป๋าแล้วก็มุ่งเน้นส่งให้กับลูกค้าที่เคยซื้อรองเท้าไปและอาจจะเขียนข้อความอีกสักเล็กน้อยนะคะว่าพิเศษสำหรับลูกค้าที่เคยซื้อรองเท้ากับทางเราเรามอบส่วนลดให้คุณ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เปอร์เซ็นต์ ทำให้ลูกค้าที่ได้รับข้อความนี้รู้สึกว่ามันเป็นข้อความที่ส่งตรงมาถึงเขาโดยเฉพาะเลยและการเลือกสุดท้ายคือการเลือกเวลาว่าจะส่งเมื่อไหร่ข้อดีของการ broadcast เนี่ยคือคุณไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องมานั่งรออยากจะส่งเที่ยงคืนต้องนั่งรอเที่ยงคืนนะไม่ใช่แบบนั้นคุณสามารถตั้งเวลาล่วงหน้าได้ทำให้การทำงานของคุณเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะสุดท้ายค่ะมีอีกสิ่งหนึ่งที่อยากมาแนะนำถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ฟีเจอร์ที่อยู่ใน LINE Official Account แต่เป็นอีกหนึ่ง Service ที่อยู่ภายใต้ LINE for Business นั่นก็คือ LINE Shopping Seller หรือที่ใครหลายคนเคยรู้จักในชื่อว่า LINE MyShop นั่นเองค่ะ LINE Shopping Seller คืออะไรนะคะ LINE Shopping Seller เนี่ยคืออีกหนึ่งแอปพลิเคชันนะคะหรือเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มก็ว่าได้ที่อนุญาตให้คุณสามารถเข้าไปจัดการร้านค้าได้ค่ะโดยที่การที่จะใช้งาน LINE Shopping Seller ได้นั้นคุณต้องมีบัญชี LINE Official Account ก่อนเสร็จแล้วหลังจากนั้นทำการผูกนะคะหรือว่าเชื่อมโยงมันเข้าหากันนะคะเพื่อให้สอง Service เนี้ยทำงานร่วมกันได้เมื่อคุณเชื่อมโยงแล้วนะคะสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องเข้าไปตั้งค่าร้านค้าค่ะการตั้งค่าร้านค้านี้นะคะเปรียบเสมือนการสร้างหน้าร้านออนไลน์ขึ้นมาเลยโดยเจ้าตัว LINE Shopping Seller นี้นะคะเขาก็จะมีแผงเครื่องมือให้คุณใช้งานไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าร้านค้าใส่รายละเอียดที่อยู่การติดต่อการรับชำระเงินไปจนถึงระบบจัดการสินค้าค่ะคุณสามารถเพิ่มสินค้าของคุณเข้าไปในนั้นได้ใส่ข้อมูลสินค้าใส่ราคา ใส่ส่วนลดใส่รูปภาพนะคะ เขียนคำอธิบาย ตั้งรหัสสินค้า ไปจนถึงการจัดการสต็อกได้ ซึ่งแน่นอนว่าพอมีลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้านะคะ สต็อกนี้ก็จะมีการอัปเดตแบบอัตโนมัติ คุณไม่ต้องมานั่งนับมืออีกต่อไป ไปจนถึงกระบวนการชำระเงินค่ะ LINE เองเขาก็ได้มีการเปิดช่องทางนะคะ ให้คุณสามารถเข้าไปสมัครร่วมเป็นสมาชิกของ Rabbit Line Pay ซึ่งทำให้การชำระเงินกับลูกค้านี่มันง่ายสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องมาคอยกังวลเรื่องสลิปปลอมแถมเงินเข้ามาที่บัญชีของคุณได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องมิจฉาชีพใดๆทั้งสิ้นเลย แค่ฟังแค่นี้คิดว่าหลายคนน่าจะอยากรู้เรื่อง LINE Shopping Seller เพิ่มเติมแล้วใช่ไหมคะ ยังไงสามารถติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมีอัปเดตเกี่ยวกับเรื่อง LINE Shopping Seller ให้อีกต่างหากด้วยค่ะ ความจริงแล้วนะคะยังมีฟีเจอร์อื่นๆอีกมากมายจากทาง LINE for Business ที่สามารถช่วยตอบโจทย์ให้กับธุรกิจค้าขายเช่นคุณ แต่สำหรับธุรกิจอื่นๆ ที่อยากรู้ว่าฟีเจอร์ของ LINE นั้นสามารถเข้าไปช่วยตอบโจทย์คุณได้อย่างไร ติดตามชมได้ที่นี่เลยค่ะ DIGITORY ค่ะ